หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รู้อย่างทีนี้ชัดเจนนะจำเลย ป่วยเอ๋ยเห็นประตูรำไรรำไรอยู่นะรู้ยัง ให้ใจไปก็เหมือนกับไฟตกน้ำ สักวันลุงพวยจะไม่เหลือใคร ตั้งแต่หมอปลา จินตลา อุ๊บ ปิ๊มซีโฟ หลายคนถอยห่างทีละคน แล้วครับ จนมาถึงทนายตั้ม พวยเอ้ย มึงพลาดมาก แล้วที่จะไม่เห็น คุณค่าของท่านทนาย สมน้ำหน้าว่ะ หาทนายน้ำใจงดงามแบบนี้ยากนะ พวยนะ แล้วรีบหาทนายใหม่นะ ไม่ต้องรากยาว ทนายตั้มเขาไม่มีใจให้คุณแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เชื่อเปล่า ว่าคนอย่างบักเน มันฟังไม่เข้าใจหรอก เพราะมันชอบเป็นฝ่ายรับ มากกว่าฝ่ายให้ พูดง่ายๆคือเห็นแก่ตัวสุดๆใครที่ออกมา มันก็โยนความชั่วใส่ทันที และทำให้ FC สงสารตัวเอง และโจมตีคนคนนั้น นี่คือนิสัยไอ้เน ถูกค่ะทำอะไร กักจริงๆไม่ดิ้นรน ไม่มีเวลาให้คนอื่นถูกค่ะทนายตั้มชัดเจนจริงๆได้ยินบ่หูป่วยเอ้ยบ่ต้องไปโทษนะแต่เด้อ รักรักทนายตั้มค่ะคบคนผิด ก็ผ่านไปหาผิด คนผิดไม่ต้องอยู่ไกลหรอกครับ แค่อยู่ไกลๆก็ผิดแล้วเขาถอยออกห่างมาเยอะ เยอะแยะแล้วครับ ทำไมความรู้สึกช้าเหลือเกินตั้มตั้มเอ้ย อะไรมันบังตาวะ วันที่ทนายไปถึงบ้านจำเลยทนายยืนรอมันอยู่หน้าบ้านระหว่างยืนรอยูทูบเบอร์มายืนคุยกับทนายตั้มมันใส่เสื้อยืดสีแดงเดินออกมาทนายหันไปยิ้มให้มันมันไม่สนใจเดินกลับไปทางอื่นไม่คิดจะทักทายทนาย ทนายก็หน้าเหวอทำเหมือนกับทนายไม่มีตัวตน เห็นศพน้องตอนแรกไม่ร้องพอเห็นนักข่าวร้องไห้หนักมากแต่ไม่มีน้ำตาฮ่าฮ่าฮ่าร้องเพลงให้เมียเต้นหน้าลูกกุญแจ ดีกว่านะ ฮ่าฮ่าฮ่า การพูดความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้งบักดาราใหญ่เคยกล่าวไว้ ทำถูกแล้วที่ถอยออกมา ชื่อเสียงก็จะกลับมา ใครไกล คนคนนี้ซวยกันทั้งหมด เหตุเกิดจากความอิจฉา มันแค่อิจฉาทนายหล่อทนายรวย แค่นั้นจริงๆ ทำไมทนายตั้มไม่เล่นงานมันล่ะ เล่นงานมันเลย รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นคนทำ รู้อย่างทีนี้ชัดเจนนะไอ้จำเลย ป่วยเอ้ย แกพลาดมาก ที่ไม่เห็นคุณค่าของทนาย จะหาทนาย มีน้ำใจแบบนี้หายากนะไอ้พวย เชื่อเปล่าว่าคนอย่างไอ้พวยมันไม่เข้าใจหรอก เพราะมันชอบเป็นฝ่ายรับ มากกว่าเป็นฝ่ายให้ใคร เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มบักเกิบ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ขุมทองกกอก เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น กกอก ไม่ว่าฝั่งไหนๆ ก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น ย้อนไปราว2 เดือนที่ผ่านมา ยอดวิวในการดูช่อง YouTube ต่างๆ ลดลง แม้กระทั่ง ยอดขายสินค้า ก็ลดตามตัวหลักของเรื่อง เพราะหลายๆคนเริ่มที่จะเบื่อหน่าย เพราะหาสาระ หรือความบันเทิง นั้นแทบไม่ได้ เพิ่งมามีกระแสขึ้นอีกครั้ง เมื่อครอบครัวออกมาลากไส้กัน โดยเริ่มเอาพ่อของพวกเขาออกมาขายต่อทุกคน จึงเป็นกระแสให้ติดตามกัน คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น พวกเราทุกคนที่เฝ้าคอยติดตาม วิพากษ์วิจารณ์ อยากให้คดีนี้เป็นตัวอย่างของสังคมต่อไป สำหรับกรณีที่เกิดขึ้น คำว่า FC ขึ้นมา ส่วนการที่ใครจะบริจาคหรือเป็นสปอนเซอร์ต่างๆ ถามว่าทำไปเพื่ออะไร คำตอบของแต่ละคนคงต่างเหตุผลกัน แค่หวังว่า คิดกันก่อนสักนิด ต้นเรื่องทั้งหมดมาจากเด็กเสียชีวิต ไม่ใช่เวที ไว้ห่ำหั่นกันเพียงเพราะอยากชนะ หรืออ้างหาความยุติธรรม ตอนนี้เรื่องอยู่ในกระบวนการศาลแล้ว ความยุติธรรมทำงานตามระบบมันอยู่ แล้วจะอ้างเหตุผลนี้เพื่อให้ตัวเองดูดี มีคุณค่า อย่างนั้นเหรอ ที่เราทำหรือตามตามกันมา เพราะ ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น จึงเฝ้าทำและติดตามให้ได้ รับรู้ถึงความไม่ซื่อ หลอกลวง แอบอ้าง มิจฉาชีพ เพื่อดูแลกันและกัน สอดส่อง ดูแลสังคมร่วมกันต่อไป สร้างเรื่องความน่าสงสารตลบตะแลงต่อสังคมแม้แต่พระก็เข้ามาติดกระแส หรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในเรื่องกกอกคือขุมทองของทุกคน แม้แค่พูด ถึง จนมาถึงทุกวันนี้ให้ทุกคนใช้สติพิจารณาด้วยตัวเอง ไอ้พล เปรียบเสมือนเศษเนื้อก้อนหนึ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะด่าหรือชม ล้วนเข้ามาแทะไอ้พลกันทั้งนั้นลองคิดกันไม่ว่าเศษก้อนเนื้อนั้นจะเน่าเพียงใดก็พร้อมที่จะเข้าไปกินหรือเพียงแค่ดมกลิ่นอยู่ห่างๆเพราะขอสร้างตน ตัวตน ติดชื่อกับกระแสเน่าของไอ้พลก็เท่านั้น ใครที่ไม่มีเจตนาแอบแฝง เจตนาดีเราทราบขอให้มีความสุขความเจริญแต่ใครมาหลอกลวงต้มตุ๋นเอาเปรียบ FC สมองน้อยหรือ FC ปิดหูปิดตาตัวเอง จะเอาพวกมันค่อยๆออกมาถลกหนังให้เห็นพวกภัยสังคมเอาเปรียบสังคมไม่แพ้เรื่องของไอ้พลเช่น ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเวลา ขอบคุณเด็กหญิงตัวน้อยที่เป็นแรงบันดาลใจให้ลุงป้าน้าอา ทุกคนที่ทำเรื่องของหนูให้มีคุณค่า ต่อส่วนรวมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเตือนใจเตือนสติสำหรับทุกคน หนูจากไปแล้วจะไม่สูญเปล่าแน่นอนจะทำให้ดีที่สุด เรื่องของหนูคือตัวอย่างให้สังคมเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันมีความสงบสุขบนสวรรค์นางฟ้าตัวน้อย